Hello.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม Zozer ในเกม Tower of Fantasy ล่าสุดนะครับทีมงานมีการ confirm มาแล้วนะครับว่าวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะครับตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาก็คือ Frigg นะครับ คลิปในวันนี้นะครับผมจะพยายามมาสรุปข้อมูลของ Frigg แบบสั้นๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ มาเริ่มที่พื้นฐานกันก่อนนะครับตัว Frigg เนี่ยเป็นตัว ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งนะครับที่มีค่า Shatter แล้วก็ค่าชาร์จอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ นะครับก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ในส่วนของข้อดีนะครับ Frigg เนี่ยมี Force Resonance นะครับก็คือถ้ามีธาตุน้ำแข็งสองตัวในปาร์ตี้นะครับเราจะได้ buff ค่า Attack เพิ่มขึ้นมา แต่นี้ก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับเพราะว่าในเวอร์ชันจีนเนี่ย Frigg ไม่มี Resonance นะครับ ข้อที่สองนะครับ Frigg เนี่ยเป็นตัวที่มี damage ค่อนข้างสูงนะครับสามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ข้อที่สามนะครับเมื่อ Frigg อยู่บนโดเมนของตัวเองเนี่ย Frigg จะสามารถ dash หรือว่าหลบได้ไม่จำกัดเลยนะครับอาจจะทำให้เราหลบ monster ได้ง่ายขึ้น ข้อที่สี่นะครับ Frigg เนี่ยเป็นตัวละคร meta คู่กับ Saki นะครับซึ่งเป็นตัวแทงน้ำแข็งที่เทพมากๆเลยในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ข้อที่สี่นะครับผมมองว่า Frigg เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างดีตั้งแต่ ซี ศูนย์ แล้วก็ ซี หนึ่ง แล้วนะครับ ในส่วนของข้อเสียนะครับ Frigg จะมีความเก่งอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดนะครับซึ่งก็คือตัวโดเมนที่ Frigg สร้างขึ้นมาจากสกิลของตัวเองนะครับ ประเด็นนี้นะครับมันก็จะทำให้ damage ของ Frigg เนี่ย drop ลงในระดับหนึ่งนะครับถ้าไปเจอ monster ที่มันกระโดดไปกระโดดมาบ่อยๆนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของ พี วี พี นะครับถ้าเรากะจังหวะไม่ดีนะครับฝั่งตรงข้ามหลุดออกจากระยะโดเมนของเราเนี่ยเราก็จะต้องรอ cooldown ใหม่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วิเลยนะครับ ถัดมาก็คือ ulti ของ Frigg ที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปัญหาหลักเลยเนี่ยก็คือมีแอนิเมชันที่ค่อนข้างนานนะครับน่าจะประมาณ สองถึงสาม วินาที สกิลของ Frigg นะครับ Frigg จะทำ damage ใส่ monster รอบๆตัวนะครับซึ่งทำให้ monster เนี่ยลอยขึ้นด้วยนะครับ แล้วเมื่อใช้สกิลเสร็จนะครับ Frigg จะมีการสร้างโดเมนน้ำแข็งขึ้นในบริเวณนั้นนะครับซึ่งบนโดเมนน้ำแข็งอันนี้นะครับ Frigg จะสามารถ dash ได้ไม่จำกัดเลยนะครับแล้วก็จะได้รับ buff ค่า Shatter ด้วยนะครับ ส่วนสกิล ulti หรือว่า Discharge นะครับ Frigg จะมีการปาดดาบแล้วก็ dash ไปข้างหน้านะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าแอนิเมชันมันค่อนข้างนานนะครับซึ่งก็เป็นข้อเสียอันหนึ่งของ Frigg ถัดมาเป็นเรื่องดาวของ Frigg กันบ้างนะครับตัวดาวที่หนึ่งเนี่ยเมื่อ Frigg ทำ damage บนโดเมนของตัวเองนะครับ Frigg จะได้ stack มาเรื่อยๆนะครับแล้วพอโดเมนหมดนะครับจะมีการทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่บนโดเมนนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่านี้เนี่ยผมแปลไม่เหมือนเว็บวิกินะครับตัวเว็บวิกิมันมักจะเขียนว่า Frigg ต้องโดน damage ถึงจะได้ stack มานะครับแต่จากที่ผมไปดูคลิป gameplay ของ Frigg มานะครับ Frigg เนี่ยจะได้ stack จากการทำ damage ไม่ใช่การโดน damage ตัวดาวที่สามนะครับ Frigg จะเพิ่ม stack สูงสุดจาก สิบ เป็น สิบห้า stack นะครับและถ้ามีการใช้ ulti ในโดเมนนะครับจะมีการทำ damage ใส่ monster รอบๆด้วยนะครับ ดาวที่ห้านะครับถ้าเราตีเกราะแตกขณะที่อยู่บนโดเมนนะครับเราจะมีการแช่แข็งเป้าหมายนั้นสองวินาทีนะครับแล้วก็มีการทำ damage ใส่เป้าหมายนั้นด้วยนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับเพราะว่าการแช่แข็งสองวินาทีอันนี้นะครับจะไม่มีผลกับบอสนะครับ ดาวที่หกนะครับในขณะที่เรามี สิบห้า stack นะครับเราจะได้รับค่า Attack น้ำแข็งเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับผมมองว่า Frigg ซี ศูนย์ เนี่ยก็สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่มีงบหน่อยนะครับดาวที่หนึ่งแล้วก็ดาวที่สามก็เป็นอันที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่จะเปิดดาวสามนะครับแล้วก็ลังเลดาวสี่อยู่นะครับโดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าจากสามมาสี่เนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเอาเงินหรือว่าเอาเพชรไปเปิดตัว Matrix เนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะครับ ในส่วนของการจัดทีมนะครับเนื่องจาก Frigg มี resonance น้ำแข็งนะครับในทีมเราก็ควรจะมีตัวน้ำแข็งอย่างน้อยสองตัวนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าการจัดทีมเนี่ยเราควรจะเริ่มจากตัว Shatter หรือว่าตัวตีเกราะก่อนนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับก็มีสามสายให้เลือกด้วยกันนะครับก็มีตัว tank ตัว damage แล้วก็ตัว support นะครับ ถัดมาเราก็จะมาเลือกตัว support นะครับซึ่งก็จะมีสองสายด้วยกันนะครับสายที่หนึ่งก็จะเป็นสาย heal นะครับก็จะมีโคโค่กับเนเมซิสนะครับสายที่สองก็จะเป็นสายสับ ดี พี เอส นะครับก็จะมีซูบาสะกับซีโร่นะครับ ซึ่งถ้าใครมีซูบาสะ ซี หนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะซูบาสะเนี่ยจะสามารถช่วยเป็นทั้งจับ ดี พี เอส นะครับแล้วก็เป็นตัว buff damage ให้กับทีมได้ด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะครับก็คือว่าการจับคู่ซูบาสะกับ Frigg นะครับทีมของเราจะได้การสั่นพ้อง ดี พี เอส มาด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าข้อมูลที่มาแชร์ในคลิปนี้นะครับเป็นข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ G แล้วก็เป็นข้อมูล leak ของเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ